ครับวันนี้ก็มาเป็น guest นะครับของทาง Lazada นะครับพอดีทำธุรกิจร่วมกับทาง Lazada นะครับผมยาสีฟัน พอร์ช Natural Mouth Foam ครับผมวันนี้ก็เลยมาร่วมงานทาง Lazada นะฮะเป็นโปรใหญ่ Mega Sale นะครับผม สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ครับ
เป็นไงคะร่วมกับ Lazada แล้วค้าขาย
ครับผมช่วงนี้ขายของเยอะครับทำธุรกิจหลายอย่างช่วงนี้ก็มาร่วมกับทาง Lazada ด้วยครับผมก็ยังไงฝากโปรโมชั่นด้วยนะครับผม
ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเมื่อกี้บอก
อ๋อ ตอนนี้ทำเอ่อยาสีฟันครับ พอร์ช Natural Mouth Foam นะครับ แล้วก็มีทำน้ำพริกอีก แล้วเดี๋ยวมีทำชาอีกทำหลายอย่างช่วงนี้
ชา
ฮะ ชาชง ชาชงเออชามะลิชามะลิ
ทำไมคะหันหันมาแบบว่าเล็งเห็น
เออทำไมถึงเลือกธุรกิจเยอะ
ก็ช่วงนี้อยากทำธุรกิจด้วยช่วงนี้ฮะ สนุกดีสนุก ใช่ ปกติเราเล่นแต่ละครไง ก็ลองอยากมาเป็นนักธุรกิจดูบ้างครับอืม
เออ
เลือกทำจากอะไรอะคะว่า
แต่แต่ละอย่างมันดูโดด
ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ละอย่างเลือกจากสิ่งที่เราชอบมากกว่าอย่างยาสีฟันเราชอบแบบอะไรที่มันพกพาสะดวกอะไรแบบนี้ครับ
โดด
อย่างน้ำพริกก็ชอบกิน อย่างชาเราก็ชอบกินอะไรแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้จะเริ่มเปิดตัวแล้วสินค้าครับ
เออเออเราเราดูแลยังไงคะหมายถึงว่าธุรกิจมันมาพร้อมกันสามตัวอะไรอย่างเงี้ย
มันหลายอย่าง
ปวดหัวอยู่ช่วงนี้ก็เลยถ่ายละครเรื่องเดียวครับ
เออ
แล้วก็ต้องทำธุรกิจหลายอย่างใช่
อันนี้คือดึงที่บ้านมาช่วยไหมคะหรือว่าเป็นบริษัทจริงจัง
ทำ เอ่อยาสีฟันที่ทำกับเพื่อน แต่ว่าน้ำพริกกับชาเนี่ยทำคนเดียว ให้แม่ช่วยทำอะไรอย่างงี้ ใช่ครับอืม
จะเป็นเสี่ยพอสแล้ว
ฮะ ทำธุรกิจบ้างครับ ถ่ายละครมาสิบปีแล้วเอออยากลองทำอย่างอื่นดูบ้างมันก็สนุกดี ขายเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ละตัวลงทุนเยอะไหมคะทุ่มเงินเก็บ
ก็ถ้าเยอะน่าจะเป็นยาสีฟันเนี่ยเยอะใช่ครับ เพราะว่าไป ไปเพื่อนบ้านด้วย นะครับอืม ไปที่ลาวครับผม ไปพม่าอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังดีลอยู่ครับ
เริ่มนานหรือยังอะคะ
อ๋อแต่ยังไม่ได้ส่งไป
ครับ
เริ่มนานยังคะกับยาสีฟัน
ยาสีฟันเริ่มประมาณน่าจะสามเดือนสี่เดือนแล้ว ก็ถือว่าโอเคครับผม แล้วก็ทาง Lazada สนใจก็เลยวันนี้มาร่วมแคมเปญกับ Lazada ด้วยครับ
เออทำไมถึงคิดตีตลาดแบบว่าเออเอาไปแบบเพื่อนบ้านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
คือเรามี connection ทางนั้นด้วย แล้วก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่สะดวกเนอะมันก็น่าใช้ แล้วมันเป็นแบบมันพกพาสะดวกยาสีฟันเป็นมูสโฟมด้วย เป็นนวัตกรรมใหม่ก็ ในไทยยังไม่ค่อยมีทำเท่าไหร่ ใช่ แล้วก็ลองมาเปิดตลาดในไทยดู แล้วก็เปิดตลาดที่ลาวที่พม่าด้วยครับอืม
ถึงที่เราบอกเราตั้งใจเบาเรื่องละครเพื่อมาเพิ่มด้านธุรกิจ
ใช่ครับ เพราะว่าเหมือนทำเองด้วยแล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้จ้างทีมที่จะโปรโมทอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำระบบตัวแทนด้วยนะครับ ก็เลยต้องสอนงานสอนงานพวกตัวแทนเองด้วยอะไรอย่างนี้ ใช่
เนี่ยก็จะได้เห็นพอในวงการบันเทิงน้อยลงไหม
ฮะ ก็ก็ก็มีก็มีแต่คงจะรับทีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมายไปไหนแล้ว
อ่ะเหรอยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ แต่ว่าไปยุ่งเรื่องยาสีฟันเพราะมันเพิ่งเปิดตัวได้ สามสี่ เดือน แล้วก็หลายอย่างฮะ แล้วเราไม่ได้จ้างคนอื่น แล้วเราลงไปดูเองด้วย สอนงานตัวแทนเองทำระบบเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยุ่งยุ่งหน่อย
พอมันหายหายไปคนก็เลยไปโฟกัสที่ว่าเอ้ยสัญญาเรายัง
ไอ้ยังอยู่ยังไม่หมด แต่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
เรือเยอะไหมพอสหรือระยะเวลามันเท่าไหร่พอจะระบุได้ไหมครับ
ก็เหลือนิดหน่อยครับ เหลือนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ผู้ใหญ่เต็ม
ฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกทีครับผม เพราะว่าก็จริงๆแล้วก็ เราก็อยากโปรโมทหลายช่องทางเนอะแต่ก็ยังดูอยู่ครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีถ่ายละครอยู่กับช่องเจ็ดนะครับวงเวียนหัวใจก็ยังถ่ายอยู่ อืม
แต่แต่ที่พูดแสดงว่ามีแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเอออาจจะไปได้หลายที่
ยังยังไม่คิดอะไรเยอะช่วงนี้เออยัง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 แต่ก็คือเราก็โปรโมทช่องเจ็ดเขาก็ช่วยช่วยโปรโมทเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแล้วก็พยายามโปรโมทหลายๆช่องทางใน Facebook ในอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เหลือนิดนึงนี่คือบอกได้ไหมคะพอว่ามันเหลือประมาณเท่าไหร่ยังไง
นั่นแน่อยากรู้อีก
อยากรู้สิถาม
หลักเดือนหรือปีหรืออะไร
หลักเดือนครับหลักเดือนครับแต่ก็ยังถ่ายยังถ่ายอยู่ละครน่าจะออน ปลายปีนี้นะเออวงเวียนหัวใจครับ
จะมีเข้าไปคุยเมื่อไหร่คะ
จะมีเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่อะไรไหม
ยังเลยครับยังไม่ได้เข้าไปคุยเลยเพราะตอนนี้กำลังคำนวณยุ่งหลายอย่างด้วยยุ่งเรื่องยาสีฟันด้วยอย่างเงี้ยครับ ใช่อืม
อย่างแต่มันก็มีข่าวลือออกมาบ้างว่าเราเตรียมแบบว่าโบยบินเป็นอิสระ
เอ่อไม่ไม่ต่อ
ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่ <laughs> ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายวงเวียนหัวใจอยู่ครับอืม
จริงๆเรามองอนาคตแบบแผนการทำงานของตัวเองก็อยู่สิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเติบโตหรือว่าไปทางไหนยังไงไหมคะ
คือจริงๆแล้วอยากไปทางธุรกิจ
เริ่ม
ณตอนนี้ธุรธุรกิจจะมาแบบ
เริ่มติดใจ
หกสิบเปอร์เซ็นต์มากกว่า เพราะพยายามทำมันผมว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่ได้ทำเนอะเพราะปกติเราก็อยู่แต่กองถ่าย <coughs> อยู่แต่ละครอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากลองแบบว่าเฮ้ยไปทางธุรกิจบ้างทำโดยที่ไม่ได้จ้างใครด้วยเราก็ดูเองลงไปดูงานเอง เดี๋ยวก็ต้องบินไปลาวบินไปอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวรอรอก่อน
ก็สนุกกับการทำธุรกิจไปก่อน
สนุกสนุกครับสนุกเหนื่อยดีเหมือนกันครับผมเข้าใจแล้วว่ามันเหนื่อยยังไง
อย่างตอนนี้มีค่ายอื่นมาทาบทามเราแล้วหรือยังคะ
<laughs> ยังครับตอนนี้ยัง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 ไม่ได้ไปคุยกับใครเลยตอนนี้ก็ผมบอกแล้วหนักไปทางธุรกิจมากกว่า
เราอย่างเราได้เห็นข่าวไหมคะที่ว่าเราจะเตรียม
เห็นแล้วผมเห็นหลายคนเลยครับช่วงนี้เขาหลายคนนะ
เปลี่ยน
ไปหมดแล้วเออ
เพื่อนเพื่อนหาย
<laughs> เพื่อน เอ้ยเข้าช่องไม่มีเพื่อนเลย
คุยอะไรกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไหมพอว่าเออเขา
<laughs> ครับ
มีบางคนไม่ต่อไปเราอย่างเงี้ยเราได้คุย
ไม่ค่อยได้คุยนะเพราะช่วงช่วงนี้แทบจะไม่ได้เจอเพื่อนในวงการเท่าไหร่ ก็เจอบ้างแบบงานใหญ่ๆไปงานแต่งไปงานอะไรอย่างเงี้ยก็ไปฮะแต่ว่าถ้าเป็นวันปกติไป hang out กับเพื่อนอะไรไม่ได้ไปเลยก็อยู่แต่บริษัทอยู่แต่ออฟฟิศครับ
อย่างเราหายหน้าไปนานๆอย่างเงี้ยเราไม่กลัวหรอว่าพอกลับมาแฟนๆอาจจะแบบกระแสมันอาจจะ drop ลงไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างที่บอกผมหนักไปทางธุรกิจมากกว่าช่วงนี้นะเพราะว่าอาชีพนี้มันก็อยู่ได้ช่วงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรทำเพิ่มแล้วก็คิดว่าลองไปลองทำดูแล้วคิดว่านะตอนนี้ธุรกิจเป็นสิ่งที่เราชอบ มากกว่านิดนึงแต่ก็ ทำละครไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
นี่เหมือนวางรากฐานไว้ว่าอาจจะแบบว่าเออหันหลังให้วงการในอนาคต
ยังไม่ไม่ถึงกับหันหรอกครับก็อยู่นี่แหละ แต่ว่าก็อาจจะน้อยลงนิดนึงนิดนึงนิดนึง แต่ช่วงนี้มันคือมันมันมันเพิ่งเปิดตัวธุรกิจหลายอย่างมันก็เลยแบบงงๆ แล้วก็ด้วยความที่ไม่ได้งกนะ แต่ไม่ได้จ้างใคร <laughs> มันก็เลยแบบใช่ทำช่อง YouTube เล่นอีกทำอะไรเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ พอดีช่วงนี้อยู่กับเพื่อนที่ที่จันทบุรีบ่อย ก็จะหาอะไรทำกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็มีโดนเพื่อนโกงเงิน
อ๋อมันเล่นเกม <laughs> อันนั้นเล่นเกมขำๆ แต่ก็ไม่ขำแล้วสองหมื่นเนี่ย
ตอนนี้เขาติดต่อมาบ้างหรือยัง
ฮะ มาหายไปแล้วครับผมไม่เป็นไรไม่ไม่ซีเรียส
เป็นเพื่อนสนิทหรือเปล่าคะคนนั้น
คือเราก็มี
ไม่ได้สนิทมาก จริงๆมันไอ้เรื่องเงินไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่เราฝากไว้ไง <laughs> แล้วมันหายไป <laughs> แค่นั้นเองแต่ว่าไม่ไม่ได้ซีเรียสครับ ก็ลงไปแบบขำๆมากกว่า
เข็ดเล่นอะไรอย่างงี้ไหมพอหรือเรายังแบบเล่นต่อไปอะไรต่อไป
อืม อะไรนะฮะ
เออเข็ดกับการเล่นเกมหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ไม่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 ช่วงนี้มาเปลี่ยนไม่เล่นเกมแล้วช่วงนี้มันเล่นอย่างอื่นแทนช่วงนี้ไปแบบ extreme extreme
อ๋อในในชีวิตจริง
เออชีวิตจริงเลย
ในชีวิตจริง
มาชีวิตจริงดีกว่ารู้สึกเออชีวิตมายามันแปลกๆไม่ใช่วงการบันเทิงนะหมายถึงในเกมในเกม
แบบนี้ แบบนี้ไม่กล้าฝากเงินกับใครแล้วไหมคะ
ฮะกล้าครับกล้าครับกล้ากล้าอยู่กล้าอยู่ แต่คงไม่ฝากเงินในเกมครับผม
อัปเดตเรื่องหัวใจบ้างค่ะ
หัวใจหน่อย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
ตอนนี้ก็ทำงานเยอะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยคิดเรื่องนี้เท่าไหร่ก็เจอคนเยอะ ช่วงนี้ชอบไปเที่ยวแบบ local local เดินตลาดอะไรชิลๆมากกว่าเหมือนเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้ทำไง
อย่างรอบนี้จะโสดสักกี่เดือนดี
นั่น <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยๆค่อยๆอย่าอย่าไปตั้งเป้าหมายมัน
รอบที่แล้ว
เดี๋ยวตกลงมาเจ็บเหมือนคราวที่แล้ว
ไม่มีแบบแวะเวียนหรือคุยคุยอะไรอย่างนี้เลยเหรือพอหรือแบบมันนิ่งสนิทไปเลยสถานะหัวใจ
<laughs> อะไรฮะ
มีไหมมีคนคุย
ของเราเออ
คือไม่อยากคุยกับใครด้วยช่วงเนี้ยครับ อืม
ทำไมล่ะทำไมล่ะ
เข็ดเข็ด <laughs> ไม่อยากคุยกับใครเท่าไหร่ช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานดีกว่า
เข็ด
เข็ด
เออ
จริงหรือเปล่าโหจริงหรือเปล่า
เลยเหรอเข็ดความรักนี้
อะไรนะ
เข็ดจริงหรือเปล่า
เข็ดจริงดิเข็ดจริง ช่วงนี้ก็เลย ขอแบบว่า alone ดีกว่า
ไม่โผล่ไปคอมเมนต์ใครแล้วนะ
ไม่มีไม่มีครับผมเนี่ยคอมเมนต์ใครก็ไม่ได้ คราวนี้ไม่กล้าเล่น ไอ จี แล้วเนี่ย เออไม่กล้าคอมเมนต์ใครเลยคราวนี้
ไดเรกไงไดเรกไม่มีคนเห็น
แต่เล็กไม่มีอะไร
ฮะ
ไดเรก
ไม่มีแล้วนะ
direct อะไม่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 เออ
สรุปมาไม่มี
direct ไม่มีไม่มีไม่มี
เหมือนเราตั้งใจจะพักพักเรื่องรักก่อนหรือเปล่า
ก็ส่วนหนึ่งครับ ก็ไม่ได้พักหรอก แต่ว่าเราก็ไปหนักเรื่องงานมากกว่า ก็ช่วงนี้ก็มีอะไรให้ทำเยอะครับ ไม่เบื่อ